4 ห้องนอน สไตล์วิลล่า ราคาอยู่ใต้คลิป DeHome by เจโอโฮมพาทุกคนนะฮะมายังหมู่บ้านพฤกษา 14B หลังนี้ได้พื้นที่ถึง 37 วานะครับหน้ากว้างถึง 10 เมตรเลย จอดรถในบ้านได้ 2 คัน หน้าบ้านแล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าได้บ้านหน้ากว้าง ห้องนอนชั้นล่างใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ห้องนอนชั้น 2 ได้อีก 3 ห้องนอนนะครับ มาดูภายในตัวบ้านกันนะครับว่าเรารีโนเวท ปรุงโฉมอะไรให้บ้าง ด้วยฟอร์มของตัวบ้านนะครับ โอ้โห มีความ โดดเด่นแล้วก็มี character ของเขานะฮะ มีเสน่ห์ชวนมองสุดๆเลยนะครับ ตีระแนงให้ซ้ายขวาเป็นระแนงเว้นช่องนะฮะ เพื่อให้ลมได้ถ่ายเทได้ flow ตลอดทั้งวันเลยนะครับ พื้นที่เปิดโล่ง ก็ เป็นพื้นที่กึ่งเปิดโล่งนะฮะ มุมนี้นะฮะ พี่ๆจะเลี้ยงสมาชิกสี่ขาเพิ่มก็สบายๆนะครับ ตัวกันสาดเราทำเป็นกันสาดแบบไร้เสานะครับ ก็ให้ความโล่งให้ความโปร่ง แล้วก็มี character ของเขานะครับ อันนี้โซนโรงจอดรถนะครับ พี่ๆเลือกเอาเลยนะครับ ครอบครัวไหนที่มีสมาชิก baby เยอะนะฮะวิ่งเล่นสบายๆเลยนะครับ มีประตูบานเล็กนะครับ สามารถ walk in เข้าตัวบ้านได้นะฮะ เป็นประตูนี้ นะครับก๊อกสวิตมีให้เรียบร้อยนะครับ กระจกเราก็ตีเป็นกระจก ไซส์ใหญ่เลยนะครับ สั่งตัดพิเศษเลยนะครับ อันนี้มุมด้านข้างตัวบ้านนะ ด้านหลังของเจโฮมก็จะเป็นห้องนอนสวนะครับ ห้องนอนได้ไซส์ขนาดใหญ่มหึมาเลยนะครับ ดูภายในตัวบ้านกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของตัวโถงของตัวบ้านนะฮะ ได้ความน่าอยู่ได้ความ cozy สุดๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นประตูบานเล็กที่สามารถออกไปยังด้านนอกของตัวโรงจอดรถได้เลยนะครับ พวกรูปต่างๆนะครับ เราติด แล้วก็เราได้ดีไซน์ built-in ให้พี่ๆเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ถอยหลังมานะครับ ก็จะเป็นโซนส่วนของตัวครัวนะครับ ตัวครัวก็ได้ความ มินิมอลได้ความแบบ คือแบบ แม่มุมไหนก็คือ character เขาจะแบบมีเสน่ห์สุดๆเลยนะครับพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็น top ครัวนะครับ เป็น top ครัวไม้ ผืนยาวเลยนะครับ ก็ทำครัวได้แบบสบายๆเลย ติดโคมไซส์ใหญ่ให้เลย ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ส่วน outdoor นะครับ สามารถออกไปตากผ้ามุมนี้ได้นะครับ หรือว่าปลูกต้นไม้รำไรมุมนี้ก็ได้นะครับ ชุดแท้งน้ำเราแถมให้นะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจากในส่วนของซักล้างเข้ามานะครับ แล้วก็ห้องนี้แท้แดน ห้องเก็บของสวิตพ่อบ้านนะครับ พี่ๆคิดดูนะฮะขนาดห้องเก็บของเรายัง skim ผนังให้เลยนะฮะคือ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับว่าส่วนอื่นเราพิถีพิถันขนาดไหนนะครับ ไปครับต่อเนื่องไปยังตัว ห้องนอนชั้นล่างนะครับ อันนี้ห้องนอนสวนะครับ ได้ไซส์กว้างสุดๆเลยนะครับหรือว่าพี่ๆจะทำเป็นห้องออฟฟิศก็ได้นะครับ ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับได้ความโปร่งแล้วก็ฝ้าเราเจาะแสงให้ด้วยนะครับก็ดึงแสงจากธรรมชาติมาใช้แม่กว้างใช้ได้เลยนะครับ ก่อนพาขึ้นชั้น2นะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมส่วนของตัว ครัวนะครับที่มองไปยังตัวหน้าบ้านนะครับ ไปครับชั้น2กัน ตอนนี้เจโฮมก็พาขึ้นมายังชั้น2กันนะครับชั้น2ก็ต้อนรับด้วยโคมฮาร์โมนีแบบนี้เลยนะฮะซึ่ง น้อยหลังมากที่จะจับโคม ประเภทนี้ใส่ให้นะครับซึ่งราคานี่ถือว่าใจป้ำสุดๆจัดให้นะครับ ชั้น2ประกอบไปด้วย3ห้องนอนนะครับห้องนอนด้านหลังนะครับก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับมีช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับก็ ห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ป้ายแดงทุกชิ้นเลยนะครับ มีโคมกิ่งประดับหน้าห้องให้ด้วยนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับก็มีระเบียงให้นะครับก็สามารถ จัดแต่งสวนมุมนี้ได้เลยนะครับ ห้องสุดท้ายห้อง master ห้อง master ก็ได้ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็มีบานสไลด์ สามารถออกไปรับลมช่วงเช้าช่วงเย็นหรือว่าหาชุดโต๊ะสัก2ที่นะฮะวางดินเนอร์โรแมนติกโรแมนติกนะฮะมุมนี้ถือว่า good view สุดๆเลยงั้นเดี๋ยวไปสู่ คลิปข้างล่างกัน สวยมีสไตล์แบบนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะครับหมู่บ้านพฤกษา 14B 37 วา 4 ห้องนอนหน้ากว้าง 10 เมตร รีบทักเจโฮมมาขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
You're the reason I believe in fate, you're my paradise. And I'll do anything to be your love, I'll be a sacrifice. 'Cause I love you for infinity.